สวัสดีครับ ผมสุขสันต์ชัยวรจากบริษัทคอมพิวเตอร์ยูเนียนนะครับ วันนี้ทางคอมพิวเตอร์ยูเนียนนะครับ ก็มีโซลูชันจากทาง Wacom มานำเสนอนะครับ เป็นอุปกรณ์รุ่น STU-430 Signature Pad นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ Premium Signature อีกรุ่นหนึ่งนะครับ คราวก่อนเราได้นำเสนอในรุ่น STU 540 ไปแล้วนะครับ ซึ่งมาดูกันนะครับว่ารุ่นนี้มีความต่างยังไงบ้างนะครับผม ครับ วันนี้ก็จะมีการ demo การใช้งาน Signature Pad ร่วมกับตัว Sign Pro PDF ด้วยนะครับผม อุปกรณ์รุ่นนี้นะครับ คุณสมบัติหลักๆเลยนะครับผมก็จะมีในเรื่องของขนาดหน้าจอ 4.5 นิ้วนะครับ รองรับแรงกด 1024 เลเวล เป็น Biometric Signature นะครับ การบำรุงรักษาง่ายนะครับ แล้วก็มีการเข้ารหัสความปลอดภัยนะครับ โดยรวมนะครับตัว body เองนะครับเป็นจอแสดงผล 4.5 นิ้วนะครับ เป็น LCD Monochrome ก็คือจอขาวดำนั่นเองนะครับ มีปากกาอิเล็กทรอนิกส์มาให้ 1 ด้ามนะครับ พร้อมกับสายสำหรับเกี่ยวตัวเครื่องกับตัวปากกาไม่ให้หลุดจากกันป้องกันการหายนะครับ มีขนาดความยาวอยู่ประมาณ 50 เซนนะครับ แล้วก็มีสายเคเบิล USB ให้ 1 เส้นนะครับ ขนาดประมาณ 3 เมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาประมาณ 280 กรัมนะครับ เข้ารหัสตามมาตรฐาน AES 256 แล้วก็ RSA 2048 นะครับ โดยรวมนะครับ คุณสมบัติทั่วๆไปนะครับ ก็กินไฟประมาณแค่ 10 วัตต์เท่านั้นเองนะครับ ตัว body เป็นสีเทานะครับ เชื่อมต่อด้วยสาย USB เป็นหลักนะครับ จอเป็น FSTN นะครับ Temper Glass คุณสมบัติอื่นๆนะครับ ในส่วนของตัวแพดและก็ปากกานะครับ ตัวปากกาใช้เทคโนโลยี EMR หรือที่เราเรียกว่า Electromagnetic Resonance นะครับ ปากกาไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นั่นเองครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็มีในเรื่องของการรับแรงกดที่ 1024 เลเวล ใช้มาตรฐานการเข้ารหัส AES 256 RSA 2048 มีช่องสำหรับวางปากกานะครับ มีสายเคเบิลมาให้นะครับ ตัวข้อมูลมีการเข้ารหัสความปลอดภัยนะครับ สายล็อกนะครับ มีช่องล็อกเป็น Kensington Lock นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ บวก 41 องศาฟาเรนไฮต์จนถึง 104 ฟาเรนไฮต์นะครับ หรือประมาณ 5 องศาถึง 40 องศานะครับ ความชื้นประมาณ 30% ถึง 80% นะครับ แล้วก็ในกล่องเนี่ยเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับผม สำหรับตัว อุปกรณ์นะครับเป็นเทคโนโลยี Biometric นะครับ ซึ่ง ตัวข้อมูลนะครับที่บันทึกลงไปเป็น Biometric Data นะครับ รองรับแรงกดนะครับ มีการตรวจสอบในเรื่องของความเร็วและก็ความแม่นยำนะครับ เรามาแกะในกล่องดูนะครับ ในกล่องจะมีตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวเครื่องสายเคเบิล USB ปากกา แล้วก็ เป็นสาย ล็อกเครื่องกับตัวปากกานะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เราจะทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ Signature Pad เข้ากับตัวเครื่องนะครับ โดยเราจะทำการถอดฝาครอบ ในส่วนของ ด้านบนนะครับ และนำสายเคเบิล USB ที่ได้มานะครับ เสียบช่องด้านบนนะครับ เป็นช่องเสียบ power นะครับ แล้วก็ทำการปิดฝานะครับ นำสายอีกด้านหนึ่งมาเสียบตรงพอร์ต USB บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เครื่องจะเปิด on ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นการต่ออุปกรณ์นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ จะเป็นการดาวน์โหลดโปรแกรม SignPro PDF จากหน้าเว็บไซต์ของ wacom.com นะครับ ให้เราทำการไปที่ เมนู Enterprise นะครับ เลือก Wacom Business Solution นะครับ เราจะเข้าไปดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ Wacom SignPro PDF นะครับ คลิกที่เมนู Product นะครับ เลือก SignPro PDF Family นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้จะทำหน้าที่ ร่วมกับตัวอุปกรณ์ Signature Pad ในการทำลายเซ็นดิจิตอลนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการ คลิกที่ตรง Learn More นะครับ ในส่วนของ SignPro PDF นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีซอฟต์แวร์เวอร์ชันนะครับที่ใช้งานร่วมกับระบบปฏิบัติการ Windows นะครับหรือ iOS หรือว่า Android ได้นะครับ ซึ่งแต่ละ license ก็จะติดตั้งเหมาะสมกับแต่ละ device นะครับ อย่างของเราติดตั้งบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็น SignPro PDF for Windows นะครับ ก็คลิกตรงไอคอนรูป Windows นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ กดดาวน์โหลด Trial นะครับ ทีนี้หน้านี้นะครับมันจะบอกคุณสมบัตินะครับของ license นะครับว่าอนุญาตให้ใช้โหมดไหนของเราเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน Lite Mode จะเป็นโหมดฟรีนะครับ ก็คือใช้ได้ตลอดแต่ว่าฟีเจอร์บางอย่างอาจจะถูกลดคุณสมบัติลงนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือใช้ในการเซ็นลายเซ็นได้เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถดูข้อมูลเปรียบเทียบได้นะครับว่าเวอร์ชันที่เป็น Lite Mode กับเวอร์ชันที่เป็น license ที่ต้องซื้อเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ตามฟีเจอร์ที่ปรากฏในตารางนะครับ แล้วก็ต้องกรอกข้อมูลรายละเอียดส่วนตัว แล้วก็จะสามารถดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์มาติดตั้งบนเครื่องเราได้นะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ SignPro PDF นะครับทำตามขั้นตอนที่ปรากฏตรงหน้าจอนะครับ ยอมรับเงื่อนไขนะครับทำการติดตั้งนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ เป็นการใช้งานโปรแกรมนะครับ หลักๆก็คือใช้ในการเขียนลายเซ็นนะครับ สามารถทำ annotation ได้นะครับ ทีนี้นะครับพอเราติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะได้ไอคอน Wacom SignPro PDF แบบนี้นะครับ ให้เราทำการคลิกที่ไอคอนเพื่อเปิดโปรแกรมนะครับโปรแกรมก็จะโหลดหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถเข้าไปกำหนดค่านะครับ ตัวซอฟต์แวร์หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็คือเราไปที่เมนู about นะครับ เพื่อดูเวอร์ชันนะครับ ปกติถ้ายังไม่ได้เลือกโหมดเนี่ย มันจะให้เราเลือกโหมดนะครับ อย่างตอนนี้ผมเลือกไปแล้วนะครับ เป็น Lite Mode นะครับ เราสามารถกดอัปเกรดเพื่อซื้อ license ที่เป็นเวอร์ชันที่เป็น license ที่จะทำให้มีความสามารถของตัวซอฟต์แวร์เพิ่มขึ้นนะครับ ตามที่ได้กล่าวไปตอนต้นเมื่อกี้นะครับ ทีนี้หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมากำหนด Key Certificate นะครับ เพื่อทำให้ตัวซอฟต์แวร์เนี่ย generate key เพื่อที่จะใช้ร่วมกับตัวอุปกรณ์นะครับ เป็นการยืนยันตัวตนของตัวซอฟต์แวร์กับตัวอุปกรณ์นะครับ เพื่อให้มันสร้าง key เวลาเราเขียนลายเซ็นลงไปนะครับ ทีนี้สามารถกด create ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวลงไปนะครับ สามารถกำหนด password นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนก่อนที่จะเซ็นลายเซ็นได้นะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้เป็น option เสริมนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็กดบันทึกนะครับ ก็จะได้โปรไฟล์มาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะ ไปทำ ลายเซ็นได้แล้วนะครับ สามารถกำหนด path ในเมนู General นะครับ เพื่อที่จะบันทึก เอกสารที่เราเขียนลายเซ็นว่าจะให้จัดเก็บที่ไหนนะครับ เราก็เลือก Browse Folder ที่เราต้องการจะ ให้เอกสารไปจัดเก็บนะครับ กำหนดได้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเขียนลายเซ็นนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือทำการ browse ไฟล์เอกสารดิจิตอลนะครับ ที่เราสแกนเข้ามาแล้ว หรือเรา ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย อย่างเช่นช่วงอาจจะเป็นพวกเอกสาร invoice นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เป็น PDF ไฟล์ อาจจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ เป็นการลงนามลายเซ็นในเอกสารนะครับ เราสามารถที่จะ เขียนลายเซ็นนะครับ โดยการคลิกตรง คำสั่ง sign นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการระบุตำแหน่งเพื่อให้ลายเซ็น แสดงผลณตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เราก็ทำการ mark พื้นที่สำหรับเขียนลายเซ็นนะครับ เช่นผม mark ตรงช่องผู้รับเงินนะครับ ก็จะขึ้น หน้าต่างให้เรายืนยัน password ซึ่งผมได้ตั้งไว้นะครับ ถ้าไม่ได้ตั้งก็จะไม่มีตรง pop up ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดโอเคนะครับ ในที่นี้ผมจะทำการเอาอุปกรณ์เชื่อมต่อผ่านพอร์ต USB เข้ามาในเครื่องนะครับ เพื่อให้ตัวซอฟต์แวร์รู้จักกับอุปกรณ์ของเรานะครับ เมื่อเรา เสียบอุปกรณ์เข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ตัว Wacom นะครับ ที่เป็นตัวอุปกรณ์สำหรับเขียนลายเซ็นเนี่ย ก็จะรู้จักกับตัวซอฟต์แวร์แล้วนะครับ เราก็จะสามารถเข้าไปใช้งานตัว ซอฟต์แวร์ได้นะครับ กดโอเค นะครับ ระบบก็จะทำการโหลด หน้าจอ Signature Capture ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอเดียวกันกับ บนหน้าจอของอุปกรณ์เลยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าผมเขียนอะไร ลงไปนะครับ บนตัวอุปกรณ์ Signature Pad นะครับ ก็คือตัวลายเซ็นนั่นเองครับ มันก็จะปรากฏบนจอคอมพิวเตอร์เราให้เห็นเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเห็นแบบ real time สามารถเคลียร์แก้ไขได้นะครับ หรือจะเขียนใหม่นะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้ลายเซ็นตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ ลายเซ็นก็จะถูกประทับ ลงบนเอกสารของเรานะครับนี่จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาแบบนี้ นั่นแปลว่าลายเซ็นเราได้ทำการสแตมป์ลงไปบนเอกสารเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 6 เสร็จสิ้นบันทึกแล้วก็ส่งเอกสาร เราก็กดบันทึกได้เลยนะครับ หลังจากที่เราบันทึกไฟล์เอกสาร PDF ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัวเอกสารเนี่ยมีการประทับลายเซ็นดิจิตอลลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันเวลาเราคลิกที่ตรงลายเซ็นเนี่ยก็จะปรากฏ pop-up ขึ้นมาแจ้งว่าเอกสารเนี้ยมีการ verify นะครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถตรวจสอบคุณสมบัติเอกสารได้ว่าใครเป็นคนเซ็นเซ็นเมื่อวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอกสารนี้จะไม่สามารถแก้ไขได้ การจะแก้ไขได้ก็คือต้องวอยเอกสาร แล้วก็ทำสแตมป์ขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้เอกสารเนี่ยมีความปลอดภัยเพราะว่าเรามีการเข้ารหัสตามมาตรฐาน AES 256 แล้วก็ RSA 2048 นะครับ จึงมั่นใจได้ว่าเอกสารตัวนี้มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง แล้วก็สามารถตรวจสอบยืนยันตัวตนได้นะครับ เอกสารตัวนี้เราจะมีซอฟต์แวร์สำหรับในการตรวจสอบความถูกต้องของลายเซ็นได้ด้วยนะครับ ในโซลูชันของ Wacom นะครับทำให้มั่นใจได้ว่าเมื่อนำอุปกรณ์ Signature Pad ตัวนี้ไปใช้งานเนี่ย จะได้รับการรับรองว่าเป็นลายเซ็นที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น Electronic Signature นะครับ ที่มีมาตรฐานค่อนข้างสูง เพราะว่าเป็น Biometric Signature นะครับ จะไม่เหมือนกันไปเอาภาพเซ็นเป็นลายเซ็นตัดแปะนะครับ หรือบริการ e-signature ในรูปแบบทั่วๆไปนะครับสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์รุ่น STU-430 นะครับ สามารถติดต่อทาง Computer Union ได้โดยตรงเลยนะครับผม ตามที่อยู่และเบอร์โทรที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม CU Channel ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณครับ